สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านสู้แค่หมดนะคะ เป็นร้านแถวหนองจอกนะคะ ที่มีอาหารจานละสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ลูกค้าที่มาใหม่รายการอาหารด้านหน้าร้านเลยนะคะในตะกร้าด้านหน้าร้านลูกค้าเขียนจำนวนที่ต้องการค่ะและเขียนโต๊ะที่นั่งค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะจะมาถึงนะคะ แล้วเขาก็จะให้รับรายการอาหารด้านนี้นะคะ แล้วก็เขียนจำนวนที่ต้องการแล้วก็โต๊ะที่นั่งของเรา นี่ค่ะ รายการอาหารนะคะก็มีข้าวผัด ยี่สิบกะเพราไข่ดาวนะกระเทียม พวกก๋วยเตี๋ยวก็จะ สิบ บาท สิบ บาทนะคะ โรตีมัตตบะนะคะราคาไม่แพง อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูโต๊ะที่นั่งก่อนเนาะ เออเดี๋ยวดูอะไรเดี๋ยวมาดูกัน
เส้นหมี่เส้นเล็กแล้วก็เส้นใหญ่ ก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด
มาเอา มาเอาเส้นหมี่หนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวไก่หรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก็ได้
เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดเส้นหมี่หนึ่งอ่ะเปรมเอาอะไร
มีลูกชิ้นมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมี่เล็กใหญ่เป็ดหมี่เล็กใหญ่ไก่หมี่เล็กใหญ่
ค่ะและนี่ก็เมนูต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้ที่เคาน์เตอร์นะ ไปเลยค่ะ นั่งรอตรงนี้นะจ๊ะ
แก้วเอ้ยน้ำแก้วนึงนะคะ
ลงออเดอร์เลย
ค่ะโอเค
ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ
ลูกค้า
อันนี้หนูขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปลง
ได้ค่ะ
YouTube นะคะ
ได้เดี๋ยวเราขอแจ้งคิวลูกค้านิดนึงลูกค้าจะเป็นคิวที่
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
แปดสิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้นะคะเราทำอยู่ที่เอ่อเจ็ดสิบแปด
ค่ะ อ๋อ อีกแป๊บหนึ่ง
ส่วนน้ำบริการตัวเองได้เลย น้ำแข็งในถังน้ำใบเตยด้านข้างนะคะ
ได้
เวลารับของจะมีเสียงเคาะที่โต๊ะนะคะ
โอเคค่ะ
ลูกค้ารอที่โต๊ะได้เลย
จ้า จ้า
และอ่ะอันนี้ก็ ที่รอน้ำ
ล้างมือก่อน เดี๋ยวเราเอาน้ำไปเตยกันนะคะ หยิบไปเลยขวดหนึ่งแล้วนี่
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
น้ำแข็งด้านหลังนะคะ น้ำแข็งฟรีนะคะ ลูกค้าตักได้เลยนะคะ
แก้วอยู่นี่
ลูกค้าที่สั่งน้ำใบเตยค่ะ
เล็กจ๋า
ลูกค้าโต๊ะสิบสี่เชิญค่ะ เก้าชุดหนึ่งนะ ลูกค้ามีบิลเดียวเนาะ ลูกค้ารับเอ่อก๋วยเตี๋ยว
ค่ะสำหรับน้ำนะคะ ทางร้านก็จะมีแก้วเช็คอินให้ด้วยนะคะ เป็นแก้วใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่น้ำใบเตยนะ หอมอร่อยชื่นใจค่ะ เดี๋ยวเรารออาหารกันสักครู่เนาะเพราะอาหารมาเนี่ยจะมีเสียงกระดิ่งกิ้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 งจากตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปรับอาหารกันที่เคาน์เตอร์นะคะ เรารออาหารกันสักครู่นะ
ตัว
ปรุงเอา
ดาวห้า
อ่ะมาปรุงเด็ก
สามดาวห้า แม่ขอดาวแปดฟองค่ะ
ได้เลย
ผมว่าจะเหลือข้าวไข่ดาวสามจานนะคะแป๊บนึงนะรอไข่ดาว
ๆได้จ้ะนี้
เอาไปสี่คู่ไหม
หนูปรุงเลย
ไม่ต้อง
ใส่พริกอะไรเพิ่มไหม
สวัสดีค่ะร้านสู้แค่หมดค่ะร้านเปิดค่ะ
ฝากดึงโต๊ะเก้า ฝากดึงโต๊ะเก้า
วันนี้เปิดค่ะ
คุยบ้างดิ
เปิดปกติเลยค่ะเก้าโมง
ค่ะนี้เราก็รับอาหารที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงจะอยู่หน้าเคาน์เตอร์เลย
ค่ะทุกลูกค้าแต่ว่าของจะ มัตตบะโรตีจะหมดประมาณบ่ายสามกว่าๆเนาะส่วนอาหารมื้อจะประมาณห้าโมงเย็นจ้ะ
แล้วเรา อ่ะหนูถือไปเลยเดี๋ยวหนูให้ ค่ะอาหารที่เราสั่งมานะคะ ก็มีผัดไทย นะคะ มีไก่กระเทียมไข่ดาว มีผัดพริกเป็ดไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ผัดซีอิ๊วแล้วก็เหลือมัตตบะกับโรตีนะคะ รอก่อนตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนค่ะแม่กับน้องหิวมาก อันนี้ก็เป็นในส่วนของโรตีกับมัตตบะนะคะ ต้องมาให้ไวนะคะโรตีกับมัตตบะหมดไวมาก นี่ก็จะเป็นโรตีกรอบโรยนมนะคะ มัตตบะกล้วย มัตตบะเนื้อก็จะมีน้ำอาจาดไว้ให้จิ้มนะคะ เดี๋ยวขอชิมมัตตบะเนื้อก่อน ชิมให้ดู เป็นวิทยาทาน ไอ้ยะ
มันเสียดตามมือนะ มือ
อืมอร่อยเลย ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ทานอิ่มแล้วนะคะ เราจะมาจ่ายเงินกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ากินกันเยอะมากเนี่ยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
น้องมีน้ำอะไรบ้างคะ ได้จ้า มาทำโรตีให้หนูชิ้นหนึ่งโอเคลูกค้าโต๊ะไหนคะ
โต๊ะหกจ้ะ
มีบิลเดียวใช่ไหมคะค่ะได้
จ้ะ
ลูกค้ารับเป็นข้าวผัดใส่ไข่ดาวหนึ่งจานนะคะยี่สิบไก่กระเทียมใส่ไข่ดาวยี่สิบเป็ดใส่ไข่ดาวสองจานสี่สิบก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยนะคะยี่สิบผัดไทยผัดซีอิ๊วอย่างละจานสองจานยี่สิบโรตีมัตตบะรวมสามจานสามสิบลูกค้ามีน้ำอะไรบ้างคะ
มีชาเช็คอินสองแก้ว
ใบเตย สองแก้วสี่สิบบาท
ใช่แล้วก็มีขวดขวดเฮบูบอย
ใบเตยใบเตยใช่ไหมคะหนึ่งขวดยี่สิบบาทนะเปล่าเป็นขวดไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่มี
สี่สิบหกสิบแปดสิบหนึ่งร้อยร้อยสี่ร้อยหกร้อยแปดหนึ่งร้อยแปดสิบกับสามสิบสองร้อยสิบบาทค่ะลูกค้าสองร้อยสิบบาทมีเศษสิบบาทไหมคะ เดี๋ยวดูให้จ้ะค่ะได้ค่ะ โอเค อันนั้นค่ะต้องเป็นโต๊ะสามสิบเอ็ดก่อน
โอเคค่ะ
ค่ะแล้วพอดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ทานไป สองร้อยสิบ บาทนะคะ ค่ะอิ่มแล้วค่ะกลับบ้านกัน
อีฉันมาขโมยจ้า
อืมโรตีหอมมากเดี๋ยวเราไปถ่ายโรตีหอมมาก ห้องน้ำโน่นนี่เห็น
เออฝาก
ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับร้านสู้แค่หมดนะคะ กับอาหารประมาณ สิบ กว่าจานราคา สองร้อย กว่าบาทนะคะ ก็อิ่มแล้วก็อร่อยแล้วก็คุ้มมากเลยนะคะ ใครอยู่แถวหนองจอกนะคะ เปิดแมป Google ได้เลย พิมพ์ว่าร้านสู้แค่หมด สิบ บาทนะคะ ก็ขับมาตามแมปได้เลยนะคะ ก็จะเจอร้านนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ